ขณะนี้คุณอยู่กับช่องข้าวหอมชาแนล ขอนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
หัวอกคนเป็นแม่'ปิ่น เก็จมณีนะคะ ความรู้สึกถึงลูกชาย 3 คนหลังจากเจอกระแสข่าวนักร้องยุค 90 ซุ่มเซ็นใบหย่าคบไฮโซ เป็นอีกหนึ่งครอบครัวนะคะที่หลายคนเนี่ยกำลังจับตามองและก็ให้ความสนใจกันอย่างมากในตอนนี้นะคะสำหรับปิ่น เก็จมณีวัฒนศิลป์และแฟนนักร้องดังเจเจตรินวัฒนศิลป์นะคะรวมไปถึงลูกชายสุดหล่อทั้ง 3 หนุ่มนะคะน้องเจ้านายเจ้าขุนแล้วก็เจ้าสมุทรนะคะที่บอกเลยว่าถอดแบบความหน้าตาดีมาจากคุณพ่อคุณแม่เต็มๆหลังจากที่มีเพจดังนะคะหลุดโป๊ข้อมูลไฮโซสาวถูกโยงมือที่ 3 นักร้องยุค 90 หย่าเมีย ยังคงเป็นข่าวเมาส์ซุบซิบข้ามวันข้ามคืนนะคะกับประเด็นข่าวคู่รักคนบันเทิงเตียงหักเซ็นใบหย่าหลังจับได้ฝ่ายชายแอบมีกิ๊กซึ่งก็มีคำใบ้ปล่อยออกมาสารพัดหลายคำนะคะให้กับชาวเน็ตเนี่ยได้เดากันไปต่างๆนานาส่วนทางด้านเพจจับโป๊ดารานะคะก็ได้ออกมาระบุว่าหย่าได้ไม่นานเขาพาเมียเด็กไปเปิดตัวแล้วค่ะใจเจ็บมากล่าสุดตัวมารดาโทรศัพท์มาหาเดียนว่ากรี๊ดกรี๊ดมึงเขาพากันไปออกงานแล้วค่ะงานมินิคอนเสิร์ตรวมศิลปินดาราช่องหนึ่งไม่แคร์ใดๆระดับตัวพ่อไม่พอนะทุกคนในงานเนี่ยก็งงว่าผู้หญิงคนนี้คือใครทีแรกก็นึกว่าแดนเซอร์แต่ก็พอมีอีกคนลงเวทีมากอดมาหอมทุกคนเลยถึงกับบางอ้ออ๋อเมียเด็กแถมยังบอกอีกว่าถ้าไม่เชื่อเดียนไปดูไอจีเมียเด็กได้เลยค่ะนางอัพรูปลงอยากให้ทุกคนรู้แฟนคลับรู้ แฮชแท็กกูไม่อยากรู้ค่ะท้าความก่อนเมียหลวงแม่ผัวฉันจับได้ครั้งที่100ว่าผัวชีนอกใจนอกกายไปมีเมียเด็กเลยขอหย่าทันทีมันทนไม่ได้แล้วและบอกอีกว่าในวันหย่าอีเมียเด็กพอรู้ว่าเขาจับปากกาเซ็นใบหย่ากันแล้วก็โพสต์ลงสตอรี่เลยค่ะว่าฉันคือเบอร์หนึ่งด้านชาวเน็ตเนี่ยก็เข้ามาคอมเมนต์กันรัวๆนะคะอาทิถึงบางอ้อแล้วค่ะแรงมากแต่ก็หย่าแล้วเนาะกรี๊ดคนเดียวกับที่คิดเลยอะดูคลิปแล้วแบบทำไมมันทำให้เราคิดได้วะสวรรค์ชั้น7ที่เขาเรียกว่าครูหอนอหรอเป็นต้นก่อนหน้านี้นะคะเพจเจ๊มอย108เนี่ยได้โพสต์สั้นๆทิ้งบอมเอาไว้นะคะว่ายังไม่หย่าแค่บ้านแตกกิ๊กเป็นไฮโซหยอกหยอกแฮชแท็กอีพีเมียทนายเจมส์ล่าสุดนะคะเจ๊มอยจัดให้อีกหนึ่งคำใบ้นะคะพร้อมเตือนชาวเน็ตด้วยความหวังดีระวังหมายศาลกันด้วยกูเอ็นดูชาวเน็ตไปเปิดวาร์ปวุ่นวายกับไฮโซสาวลูกติดท่านหนึ่งหาว่าเป็นมือที่3นักร้องยุค 90 หย่าเมียก้มดูตังในบัญชีกันยังถ้าไม่มีก็ทำมาหาแดกค่ะเอาเป็นว่าคอมเมนต์กันอย่างสร้างสรรค์ตามเผือกกันอย่างมีสตินะทุกคนซึ่งจากประเด็นดังกล่าวนะคะก็มีการโยงมาครอบครัวนักร้องดาราในยุค 90 กันหลายคู่นะคะอาทิครอบครัวของหน่อยบุษกรกับเคนธีรเดชจนทั้งคู่เนี่ยได้ออกมาโพสต์หวานสยบข่าวเมานะคะถูกโยงคู่รักเซ็นใบหย่า หลังมีการใบ้คำเพิ่มในโลกโซเชียลนะคะทำนองว่าฝ่ายชายเนี่ยเป็นนักร้องดังทำให้คนพุ่งเป้าไปที่เจเจตริน วัฒนศิลป์กับปิ่นเก็จมณีวัฒนศิลป์เพราะหลังจากที่มีข่าวนี้ออกมานะคะ ปิ่นเก็จมณีเนี่ยได้โพสต์ข้อความซ่อนนัยยะหลายครั้งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการลุกขึ้นมาสักชื่อลูกๆตามแนวสันหลัง รวมทั้งข้อความว่า love self นะคะ หรือว่ารักตัวเอง อีกทั้งรูปที่ปิ่นเนี่ยถ่ายรูปคู่กับช่อดอกไม้และเขียนให้กำลังใจตัวเองว่ากำลังใจที่ดีที่สุดมาจากตัวเองสร้างได้ทุกวัน แต่ต่อมานะคะก็เปลี่ยนเป็นข้อความว่าขอบคุณ @landme ที่น่ารักสำหรับกุหลาบขาวหอมสวยหวานที่สุดเลยค่ะ รวมทั้งได้แชร์สตอรี่จากเพจธรรมานะคะ ซึ่งเป็นข้อความเศร้าว่า ถ้าเขารักเราจริงอะไรที่ทำให้เราไม่สบายใจเขาจะไม่ทำ แต่ถ้าเขาทำนั้นเพราะเขารักแค่ตัวเขาเอง หลายเรื่องราวนะคะ ตอกย้ำกระแสข่าวคู่รักยุค 90 เซ็นใบหย่า ที่มีการจับตาไปมองที่คู่ของปิ่นเก็จมณีและก็เจเจตรินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการลบรูป ลบข้อความวันครบรอบแต่งงาน 22 ปีล่าสุดเจเจตรินเนี่ยก็ยกเลิกการไปร่วมงานแถลงข่าวคอนเสิร์ต 2 ค่ายยักษ์แกรมมี่และก็ RS นะคะ ทั้งที่เดิมเนี่ยมีชื่อจะไปร่วมงานค่ะ ล่าสุดนะคะแม่ปิ่นเนี่ยได้โพสต์ชวนคิดอีกครั้งนะคะ เมื่อเจ้าตัวเนี่ยแชร์คลิปลงสตอรี่อินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมแท็กหาลูกๆทั้ง 3 คน น้องเจ้านายเจ้าขุนแล้วก็เจ้าสมุทรนะคะ ที่มีข้อความภาษาอังกฤษว่า I wish I could hug you right now but I cannot I'm so sending you this video ซึ่งแปลความหมายเป็นภาษาไทยได้ว่า ฉันอยากจะกอดคุณตอนนี้แต่ฉันไม่สามารถ ดังนั้นฉันจึงส่งผ่านวิดีโอนี้ให้คุณ ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจในหลายๆโพสต์บน Instagram ของแม่ปิ่นเป็นจำนวนมาก ซึ่งหลังจากที่ได้มีการโพสต์ข้อความออกไปนะคะ ได้มีเพื่อนในวงการบันเทิงเนี่ยเข้ามาให้กำลังใจจำนวนมากค่ะ เรื่องแบบนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะคะ ยังไงเนี่ยก็คงต้องรอให้เจ้าตัวเนี่ยออกมาพูดดีกว่าค่ะ และเป็นเรื่องที่จะต้องให้กำลังใจกัน สุดท้ายนี้นะคะ ก็ขอให้กำลังใจกับแม่ปิ่นนะคะ เข้มแข็งแล้วก็ผ่านมันไปให้ได้นะคะ ก็เช่นเคยนะคะ วันนี้เนี่ยเราก็มีคำคมในการใช้ชีวิตคู่มาฝากกันเช่นเคยค่ะ คำว่าคู่ชีวิตกับชีวิตคู่มันอาจจะคล้ายกัน แต่ความหมายเนี่ยต่างกัน ชีวิตคู่ใครๆก็มีได้ แต่คู่ชีวิตคืออยู่ด้วยกันไปทั้งชีวิต และเรานะคะก็เชื่อว่าครอบครัวหรือว่าบ้านเนี่ย เป็นสิ่งที่สามารถกำหนดได้ว่าเราจะเป็นคนดีมีความสุขหรือว่าประสบความสำเร็จได้มากแค่ไหน การที่มีครอบครัวที่ดีและการได้เป็นที่รักจะช่วยให้เราเนี่ยมีภูมิคุ้มกันทางใจ ที่ไม่ว่าจะเจอกับอุปสรรคที่มันร้ายแรงแค่ไหนก็มีพลังใจไว้สู้ต่อ หวังว่าคลิปนี้นะคะจะสร้างสาระความบันเทิงให้กับทุกท่านนะคะ พบกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ฝากกดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ